โอเคนะครับ เราก็มาอีกครั้ง นะฮะ โอเคเรามา ผมจะไม่ read note นะฮะ แต่เรามาอยู่ map อภินิหารคบไฟยักษ์นะครับ เอ่อภาษาอังกฤษ The Hell in Heart นะฮะ อันนี้ทองนะครับ เราไม่เอานะฮะ ผมจะเล่นคนเดียวนะครับ โอเคขนมปังนะคะ แล้วก็ตาย ผมก็เลยไม่เอาไปเยอะนะฮะ เอาไม่มีดาบเหรอ เอามีไม่ใช่เหรอดาบตุกที่จริง เนี่ยอ่า ไม่มีผมขอเสกนะฮะที่จริงมันมีผมดูในคลิปพี่แท็กนะฮะมันมีนะครับ โอเค เราก็ ก็เสกหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะคะ โอเค อุ๊ยอ่า ไม่เอาแอปเปิลทองไปด้วยหรอก โอเค โอ้โห อะไรอ่ะ เอีย เออผมแมปมันโหลดมาตั้งนานแล้วโน้ตก็หายนะฮะ ผมก็เลยแบบว่านะ ไม่ไม่อ่านโน้ตมันก็ไม่สำคัญหรอก นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้เรือนะ มันยังใกล้นิดเดียวนะครับ หินเหล็กไฟเด็กอ้าว ฮะ อุ๊ยไม้ ลืมเซฟอะ ช่างมันเถอะ อ้าว ได้ เออ อ่ะ โอเคนะครับ นั่นไง ฮิว เย้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ เออจนได้ เฮ้ยแมปมันไม่โหลดวะ เอ้า เปิดบินอยู่นี่วะ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปไปถึงตรงนู้นก่อนนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคมาถึงแล้ว นึกว่ายังไม่อัด เราบอกแล้วนะครับว่าเราจะไม่รีวิวโน้ตนะฮะ โน้ตหาย นะครับ ขอให้เราไม่ตายนะ โอ้ย โอเค เขาบอกให้ทุบทรายได้นะ ผมเคยเล่นมาแล้ว แต่ก็จำทางไม่ได้เล่นตั้งแต่เดือน ไม่ใช่หลายเดือนมาแล้วอะ ตั้งแต่นู้นและ โอ๊ย ฟรีรันนิ่งแล้วโอ้ ไม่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 นะ ไม่นะเบบี้ไม่ไม่จ้ะไม่จ้ะ โอเคจ้ะโอ้ไดมอนด์ โอ้ย อืม เอื้อ โอ้ย โอ้ย ผมขอตัดนะเพราะว่า ผมเอาคลิปนึงไม่เกินสิบนาทีอ่ะผมไม่โกงแล้วครับโอเคครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับโอเค แทบตายอ่ะแม่ ดูดิ อืม เย่ เฮ้ยเราจะ ทิ้งทำไม เอื้อเอื้ออ่ะ อุ้ย นะฮะโอเคอุ้ย ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นั่นเนี่ย มั้ง โอ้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  เอ้ย ว่าไหม monster ไม่เกิด ว่าใช่ไหม ว่าก็จะเฉลยให้ลืมเปิด ปรับละ เสียงมาทันทีเลย เอื้อ เอื้อ อืม อ่ะไอ้ไอ้ เพอร์วี่อะว่า ตามมา ตรงนี้อีกครั้งนึง กด อีกครั้ง โอเคได้ละ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะ เนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็จะทำทางนี้ลงมาทำไมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง